โอ้ วันนี้จะมาเปิดกล่องกันครับ ตัวนี้เป็นเจ้า วัวนะครับ ความสามารถของเจ้าวัวตัวนี้จะเป็นอย่างไร โอ้วัวมันยกขาขึ้นนะครับ ยกขาหน้าขึ้นนะครับ แล้วมันก็วิ่งนั่นเอง วิ่ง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 ครับ ชนกำแพงแล้วก็จะถอยกลับมาไหม
ไม่ใช่
โอ้แล้วก็ยกขาขึ้นอีกหนึ่งรอบ โอ้ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นเจ้าวัวอีกหนึ่งรูปแบบ เป็นวัววิ่งทาง ทางตรง เอ้าขาหักไปหนึ่งขานะครับ กับเจ้าวัวตัวนี้ ครับ ตัวนี้ครับก็คือเจ้าช้าง ไทรเซราเอ้ย dinosaur ไม่ใช่ไทรเซราทอปส์นะครับ ตัวนี้ก็ dinosaur แบรฮิโอซอรัส นี่หมูหมูน้อยน่ารัก ตัวนี้กวางเรนเดียร์ นี่ก็เป็นเจ้าเป็ดนะครับ และก็เจ้า dinosaur ไอรอนแมน โอเค